สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบช่องปอนบ้าน YouTube ดูช่องนี้มีความสุขนะครับ เพราะเราเสนอเรื่องจริง ใครได้รับเรื่องจริงไปก็มีความสุขครับ เดือนพฤศจิกายน 2563 ครับ กดเงินสดได้ 3 รายการครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ รายการที่ 1 ครับ ค่าน้ำประปาไม่เกิน100ครับ ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 สำหรับผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ นะครับ และใช้น้ำก็ไม่เกิน100ใช้ไฟไม่เกิน 230 จะสามารถกดเงินสดได้วันที่ 18 พฤศจิกายน มีรายละเอียดด้วยนะครับว่า เป็นบิลค่าน้ำค่าไฟของเดือนกันยายนนะครับ คือท่านจ่ายค่าไฟค่าน้ำ ไปช่วงปลายเดือนกันยายน หรือ ช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะไปได้คืนวันที่ 18 พฤศจิกายน นะครับ เฉพาะคนที่ใช้น้ำใช้ไฟไม่เกิน และลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้ และรอบบิลเป็นค่าน้ำค่าไฟของเดือนกันยายนนะครับ นี่คือ ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะครับ2รายการแล้วนะครับเหลืออีก1รายการ ลุ้นครับอะไรครับ ผู้พิการครับกดเงินสด200กดได้แน่นอนครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าเดือนตุลาคมได้ไปแล้วเขาทำสำเร็จไปแล้วครั้งแรก ครั้งหน้าไม่มีปัญหาเลยทำง่ายมากนะครับ ผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับ ก็จะได้อีก200จากบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ต้องรอการยืนยันจากกรมบัญชีกลางช่องของเราจะนำมาเสนออีกครั้งว่าได้วันที่เท่าไหร่ครับไม่พูดไปก่อนครับ เพราะถ้าพูดไปก่อนมันจะไม่ใช่ความจริงครับ เพราะช่องเราเสนอความจริงเพื่อความสุขของทุกคนนะครับ ถ้าว่าท่านไปเห็น ที่อื่น โซเชียลอื่นๆ สังคมออนไลน์อื่น บอกกดได้มากรายการกว่านี้ อันนั้น เราไม่ได้ว่าให้เขานะครับ เราจะถือว่าเขาไม่รู้ก็ให้เขาเสนอไป นะครับ แต่เราจะไม่ไป ว่าหรือว่าอะไรกัน เพราะเขาก็ทำอาชีพของใครของมัน เราก็ทำอาชีพของเรา ใครที่เชื่อว่าดูช่องเราแล้วมันเป็นความจริงก็มาดู ใครที่เชื่อที่อื่นก็ดูที่อื่นไม่ว่ากันครับ แต่ของเราจะได้ความจริงไปเสมอ สามารถตรวจสอบยืนยันได้ มีรายการกดเงินสดได้3รายการนี้ ท่านสามารถตรวจสอบได้เองด้วยทางเบอร์โทรศัพท์ครับ ที่หมายเลข 02 109 2345 เมื่อโทรติดแล้วกด 8 นะครับ เมื่อกด 8 เสร็จแล้วนะครับ เขาพูดอะไรไปหลังจากนั้นเราก็กด 7 หลังจากนั้นเขาก็ให้เลือกภาษา กด 1 ก็ได้ภาษากลางกด 2 ภาษาอีสานหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ ก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ถามได้เลยครับว่า มีรายการกดเงินสด กี่รายการ ถ้ามีมากกว่านี้ ก็แสดงว่าเราพูดผิดเราเสนอไม่จริง ค่อยมาด่าทีหลัง แต่ถ้าตามนี้ก็แสดงว่าเราพูดจริงนะ เบอร์นี้นะครับ 02 109 109 2345 นี้ กด 8 นี้โทรได้เฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ไม่ใช่วันหยุดนะครับวันหยุดก็โทรไม่ได้วันจันทร์ไหนวันอังคารไหนที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาก็ไม่รับสาย เขาจะรับสายเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นวันราชการและโทร ตั้งแต่เวลา 08.30 ไปจนถึงไม่เกิน 17.30 นะครับเบอร์นี้นะครับ เบอร์เดียวกันกับเบอร์เช็คยอดเงินสดเบอร์เดียวกันกับเบอร์เช็คยอดเงินวงเงินรูดสินค้าแต่ถ้าเช็คยอดเขาจะกด3นะครับถ้า 02 กดไปแล้ว 02 103 109 2345 เมื่อโทรติดแล้วกด 3 อันนั้นมันจะเป็นการเช็คยอดจะเช็คยอดเงินสดหรือเช็คยอดอะไรก็กดไปตามลำดับต่อไปอันนั้นโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงถ้าเช็คยอดแต่ถ้าจะพูดคุยจะถามเจ้าหน้าที่ กด 8 อันนี้ต้องโทรวันจันทร์ถึงศุกร์ในวันและเวลาราชการ 02 109 2345 กด 8 ท่านก็สามารถตรวจสอบได้ว่า เราเสนอเรื่องจริงครับ3รายการเท่านั้น ใครมีมากรายการกว่านี้ ก็แล้วแต่ท่านจะดูครับไม่ว่ากัน สวัสดีครับ